ดูดวงชาวราศีธนูพ้นวันที่ 24 มีนาคมนี้ ใครก็ฉุดไม่อยู่ ดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคปี 2568 โชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาของท่านเปิดรับทรัพย์รวยโชค ก่อนอื่น กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้กับหมอซันก่อนนะครับผมเป็นกำลังใจให้หมอซันเนาะนะผมกดไลค์ถือเป็นค่าครูก็ได้นะครับผมขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีนะผมโชคชะตานี้ตกตำแหน่งอะไร ตกตำแหน่งชาลอตเขาเรียกว่ามุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าเต็มกำลังจัดหนักจัดเต็มเทพเทวดาก็ฉุดท่านไม่อยู่ เพราะว่าผลวันที่ 24 มีนาคมนี้ดวงชะตาเปิดรับทรัพย์รวยโชค จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินดวงชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างตั้งมั่น จัดหนักจัดเต็มในโชคชะตานะผมในโชคชะตานี้ให้ท่านวางแบบแผนมองการไกลถึงอนาคตตกตำแหน่งอะไรครับ3ไม้เท้า มองไปให้ไกลสุดขอบฟ้าไกลเขาเรียกว่าไปต่างแดนต่างถิ่นไปเจริญรุ่งเรือง ไปแดนศรีวิไลไปกรุงเทพมหานคร นะผมไปเจริญรุ่งเรืองนะผมไปเดินพารากอนไปเดินนะผมให้สุขสบายใจ แล้วดวงนี้จะเปิดรับทรัพย์รวยโชคนะท่านลองไปเที่ยวดูนะเดินให้สุขสบายใจนะผมไปช้อปปิ้งไปทำอะไรก็ได้ ไปเดินเล่นก็ได้กินขนมนะผมเพราะฉะนั้นไปต่างแดนต่างถิ่นให้ท่านเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินดวงชะตานี้จะเปิดรับทรัพย์รวยโชคมันดวงชะตาเปิดมันจะเกิดความสุข มันจะเกิดความแช่มชื่น มันจะเกิดความราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมหวังดังใจหมาย เพราะฉะนั้นดวงชะตาของท่านให้ท่านลื่นเริงสังสรรค์ตกตำแหน่ง3ถ้วย พยายามรับพลังบวกอย่างเดียว พลังลบเราไม่เอา เราเอาแต่พลังบวกนะผมเพราะฉะนั้นดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคต่อเมื่อท่านรับพลังบวกนะท่านฟังคลิปหมอซันหมอซันพยายามเสริมพลังบวกให้แก่ท่านจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาของท่านจะตกตำแหน่ง3ถ้วยทองก็แปลว่าดวงชะตาของท่านจะทำธุรกิจการงานการเงินพ้นวันที่ 24 เป็นต้นไปก็จะเป็นไปได้ด้วยดี มีเงินทองไหลมาเทมาประสบความสำเร็จเกิดความแช่มชื่นเกิดความราบรื่น The World บังเกิดขึ้นในโชคชะตาการส่งมอบดวงแก้วมณีมาสู่โลกมนุษย์ถึงเวลาแล้ว ให้ท่านเปิดรับเทวดาเอามาให้แล้วอะสมบัติโลกมนุษย์เทวดาไม่อยากได้หรอกครับท่านอยากได้แสงทิพย์นะแต่เราอยากได้อะไรอยากได้เงิน เอาเงินไปทำอะไร แล้วจุดไฟเผาไปเลย เพราะฉะนั้นในโชคชะตาของท่านส่งมอบด้วยดวงแก้วมณีด้วยบุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่เกรียงไกรท่านจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดดวงชะตาของท่านจะเปิดรับทรัพย์รวยโชค ตั้งแต่วันที่ 24 มีนาคมนี้ปี 2568 ดวงชะตาจะรวยรวยรวย นะผมจะรวยไม่รวยมันก็ขึ้นอยู่กับตัวท่านด้วยนะ เพราะฉะนั้นท่านจะตกตำแหน่งดวงชะตาแบบไหนล่ะเพราะฉะนั้นโชคชะตาของท่านบางคนเกิดเช้าบางคนเกิดเย็นบางคนเกิดกลางวันมันขึ้นอยู่กับดวงชะตานั้นเทวดาส่งมอบมาเมื่อไหร่เวลาไม่เท่ากันแน่นอนนะผมแต่ยังไงก็แล้วแต่ขอทำนายว่าปีนี้ดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค ท่านจะได้วางแบบแผนการไกลถึงอนาคตได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันและท่านจะได้รับ โอกาสทองจากคนอายุน้อยกว่าเทวดาน้อยนำพาซึ่งบุญกุศลวาสนา ก็สังเกตกันแล้วกันว่าคนคนนี้เป็นเทวดา นะแล้วดูลักษณะไงก็คือเป็นผู้ให้ไงครับ เทวดาคือผู้ให้แล้วคนนี้เอาแต่ได้อันนี้ไม่ใช่เทวดานะท่านต้องแยกแยะหนีให้เป็นนะครับเพราะฉะนั้นไอ้นี่เอาแต่เอาคนนี้เอาอย่างเดียวนะหลอกลวงปิ้นป้อนให้เท่าไหร่ก็ไม่หมดไม่หมดไม่สิ้นไม่จบเพราะฉะนั้นท่านต้องดูเอาเองว่าคนนี้เป็นปีศาจหรือว่าเป็นเทวดาเพราะฉะนั้นเทวดาน้อยต้องเอาแต่ให้เราผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้นะถือว่าเป็นเทวดานะส่งมอบเรื่องราวต่างๆให้กับท่านเอาไปลูก 4,000 10,000 100,000 1,000,000ครับผมเอาไปครับผมนี่คือเทวดาเพราะฉะนั้นเทวดามีแต่ให้ให้โดยไม่หวังผลตอบแทนถ้าให้มาทวงอย่างนั้นไม่ใช่เทวดา ด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาของท่านจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคปัญหาต่างๆจะเริ่มคลี่คลายแก้ไขปรับปรุงแต่ในหัวจะเริ่มมีแต่เมฆหมอกคิดแต่เรื่องเงินในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินอดทนอดกลั้นกลัวใครบางคนจะเข้ามายื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีเพราะว่าดวงชะตานี้กำลังจะต้องพลิกเปลี่ยนแปรผันแก้ไขอย่างเร่งด่วน นะในโชคชะตายังตกตำแหน่ง The Lover โสดจะได้มีแฟนมีแฟนอยู่แล้วจะได้สุขสมสมหวังดังใจหมายจะได้ถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านท่านควรที่จะต้องปรับปรุงพัฒนาแปรเปลี่ยนแปรผันหลบหลีกกับมารร้าย คนอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีกลั่นแกล้งในโชคชะตาดวงชะตาจะพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด มันถึงเวลาท่านจะต้องสู้อย่างเต็มกำลัง มุ่งมั่นจัดหนักจัดเต็มดวงชะตานี้ปีเป็นยังไงครับจะได้ค้นพบได้เจอกับผู้คนเยอะแยะมากมายหลากหลายอาชีพ ดวงชะตาจะเปิดสุขสมสมหวังดังใจหมายจะได้รับข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มการพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดการส่งมอบถ้วยทองจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านครับผมท่านจะได้รับโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลทุกสิ่งทุกอย่างจะประเดประดังเทวดาโอนเงินมาให้แล้วจากสวรรค์ นะผมเตรียมตัวเปิดบัญชีสวรรค์รอเลย เพราะฉะนั้นดวงชะตาของท่านจะเปิดนะครับผมรับทรัพย์รวยโชคและจะมีเกณฑ์ชะตาต่อสู้ยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีปีนี้เข้ามาสิครับ หนูกลัวเหรอคะนะบอกอาจารย์ขาหนูไม่กลัวค่ะ อาจารย์บอกที่รักจ๋าจัดหนักจัดเต็มไปเลยสู้ไปเลยสู้สู้สู้ เพราะฉะนั้นต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนาดวงชะตานี้จะเปิดรับทรัพย์รวยโชคจะรวยเป็นเศรษฐี ครับผมเพราะฉะนั้นจะรวยหรือไม่รวยมันขึ้นอยู่กับตัวท่านด้วยนะเพราะว่าตกตำแหน่งเวลาช่วงเวลาไหนล่ะเพราะฉะนั้นการชิงไหวชิงพริบการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคนะผมไปทำอะไรให้คุณหรือไงคุณถึงตามล้างตามผลาญตามยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนานี้นะผมไปทำอะไรให้คุณผมไม่ได้ทำอะไรเลยเพราะฉะนั้นตกตำแหน่งบุญเดี๋ยวคุณตกตำแหน่งบุญคุณก็รวยเองเพราะฉะนั้นเมื่อถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาคุณตกตำแหน่งบุญแล้วหรือยังนะผมการดูฤกษ์งามยามดีนะผมดวงชะตาของคุณควรที่จะต้องดู ย้อนฟังคลิปหมอซันดูช่วงชะตาให้ดีดวงชะตาถึงแม้จะเสริมพลังบวกอย่างเดียวแต่ช่วงชะตาด้านลบนะผมท่านก็ต้องดูว่าช่วงไหนตกตำแหน่งแบบไหนสังเกตสัญญาณสัญลักษณ์นะของตัวท่านถ้าท่านรู้สึกเครียด อาฆาตแค้นอันนั้นไม่ใช่ตำแหน่งบุญนะตำแหน่งพร้อมที่จะเจอปัญหาต่างๆเขาเรียกว่าตกตำแหน่งคอขาด นะผมเพราะฉะนั้นตำแหน่งบุญคือรู้สึกยิ้มแย้มแจ่มใสยิ้มหวาน นะเกิดความแจ่มชื่นแต่ว่าถ้าท่านไม่ใช่ตำแหน่งบุญท่านสามารถทำตัวเองให้เป็นตำแหน่งบุญได้ก็คือไปทำบุญไงครับ ตกตำแหน่งบุญฉันก็ไปทำบุญไหว้เก้าวัดเก้าวาฉันก็ไปเที่ยวฉันก็มีความสุขพาเพื่อนฝูงไปทำบุญนะผมเข้าไปบวชพระบวชชีมีความสุขเจริญรุ่งเรืองบุญกุศลใหญ่ทั้งนั้นเลยโอ้โหนี่ตกตำแหน่งบุญไงเพราะฉะนั้นถ้าท่านอยากจะตกตำแหน่งบุญท่านก็ พาตัวเองไปตกตำแหน่งบุญถ้าท่านอยากตกตำแหน่งนรกเราตกตำแหน่งไม่ดีนะท่านก็ต้องนะผมพาตัวเองไปสิงตำแหน่งไม่ดีเพราะฉะนั้นถ้าท่านอยากรู้ว่าตำแหน่งของท่านตกตำแหน่งไหนท่านก็ดูว่าฉันณเวลานี้ฉันอยู่ตำแหน่งไหน นะผมถ้าฉันไปทางด้านเรื่องไปสถานที่อับโคจรนั่นแหละครับตกตำแหน่งไม่ดี ถ้าท่านอยู่วัดวาอารามตกตำแหน่งดีท่านสามารถพลิกชะตาชีวิตขึ้นมาได้ ตำแหน่งดีบุญกุศลวาสนาเบิกบุญมาใช้นะผมการปกปิดซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงปิดวาจาให้เงียบอย่าให้เจ้ากรรมนายเวรรู้นะผมอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวโลกนี้มันโหดร้ายด้วยบุญกุศลวาสนาท่านเบิกบุญมาและใช้ให้เป็นนะผมอย่าเบิกบุญจนหมดนะก็คือบุญกุศลวาสนาไม่เคยสร้างกับเขา วิงวอนจุดธูปปักบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอกันทั้งวันทั้งคืน ขอข้าพเจ้าถูกรางวัลที่หนึ่งแจ็คพอต72 ล้าน แต่พอถูกขึ้นมาแล้วไม่รีบไปแก้บนไม่รีบไปทำบุญก็โดนเอาคืนเอาคืนยังไงครับออกข่าวหน้าหนึ่ง ออกข่าวหน้าหนึ่งเลยนะไม่ได้ใช้เงิน เพราะฉะนั้นอันตรายนะครับเบิกบุญมาใช้เยอะๆนะผมบุญหมดเสร็จนะครับผมเพราะฉะนั้นทำบุญกันเยอะๆครับจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาบุญที่ใหญ่ที่สุดคือ นะไม่เสียเงินแม้แต่บาทเดียวกรรมฐานครับหายใจเข้าพุทหายใจออกโธทำจิตใจให้สบายนั่นเองนะครับคือบุญใหญ่สุดครับผมขอให้ท่านแจ่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่นะครับกดไลค์ให้หมอซันด้วยนะจ๊ะ ครับขอให้ท่านแจ่มชื่นครับกดไลค์ให้ด้วยนะจ๊ะไม่งั้นโกรธนะครับผมขอให้ท่านแจ่มชื่นครับสวัสดีครับ